สวัสดีครับ ท่านวิศวกรและผู้ที่ต้องบริหารโครงการทุกท่านนะครับ ผมมาแนะนำหลักสูตรนะครับ Microsoft Project Advanced นะครับในชื่อ Cost Planning and Control Using Microsoft Project นะครับ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่า Cost Control ในหลักสูตรนี้นะครับเราก็จะประยุกต์นะครับใช้ Microsoft Project เอามาวางแผนต้นทุนแยกประเภท นะครับ วางแผนวัสดุ วางแผนแรงงาน วางแผนเครื่องจักร และวางแผน Subcontractor นะครับ แล้วจะทำการควบคุมต้นทุนแยกประเภท ทำการวิเคราะห์ปัญหาของต้นทุนในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นหากท่านสนใจในหลักสูตรนี้นะครับ ก็ลองสมัครนะครับ เรียนดูในหลักสูตรดังกล่าว ในหลักสูตรนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมีทั้งเวิร์กช็อปทั้งหนังสือนะครับ ไฟล์นะครับ ตัวอย่างของแต่ละบท นะครับ ให้ท่านได้ฝึกนะครับ ในการทำเวิร์กช็อปในหลักสูตรดังกล่าว อย่างไรลองติดตามดูนะครับในหลักสูตรนี้